สวัสดีค่ะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ ปัจจุบันเกษตรกรหันมาเลี้ยงกบกันมากขึ้น เพราะตลาดมีความต้องการกบสูง เนื่องจากกบที่อยู่ตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นห้วย หนอง คลอง บึง หรือแม้กระทั่งกบที่อยู่ในไร่นา เองก็ตามนะคะ เริ่มลดน้อยถอยลงไป เพราะเกิดจากเกษตรกรบางส่วนหันมาใช้สารเคมีในการทำไร่นากันเยอะ จึงทำให้กบที่อยู่ตามธรรมชาติเหล่านั้นเริ่มหายไปนะคะ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้กบขาดตลาด ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนั่นเองค่ะ เกษตรกรบางส่วนจึงเริ่มหันมาเลี้ยงกบเพื่อส่งขายตลาดมากขึ้น เนื่องจากเห็นช่องทางการหารายได้ที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ ทั้งนี้เราจะมาพูดถึงการเลี้ยงกบกี่เดือนได้ขาย เกษตรกรท่านไหนที่สนใจในการเลี้ยงกบ ควรที่จะฟังข้อมูลนี้ไว้นะคะ เพื่อจะได้วางแผนในการเลี้ยงกบ เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจที่จะเลี้ยงกบในอนาคตค่ะสำหรับการเลี้ยงกบในบ่อซีเมนต์แบบพัฒนานี้ เมื่อทำการเลี้ยงลูกกบมาจนกระทั่งมีอายุได้ประมาณ 4 เดือน แล้วลูกกบเจริญเติบโตเต็มที่ เป็นกบรุ่นที่โตได้ขนาดตามความต้องการ คือมีขนาด 4-5 ตัวต่อกิโลกรัม มีน้ำหนักตัวประมาณ 300-400 กรัม ซึ่งเป็นขนาดที่ตลาดทั่วไปต้องการ กบที่เลี้ยงในบ่อซีเมนต์จะทำการจับช่วงเวลาใดก็ได้ เพราะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมือดักจับแต่อย่างใดนะคะ นับเป็นการที่จับง่ายกว่าการจับกบจากบ่อดินแบบดั้งเดิมมาก คือเพียงแค่ปล่อยน้ำให้กบอดอาหารเป็นเวลาอย่างน้อย 10-12 ชั่วโมง เพื่อลดอัตราการตายของกบระหว่างการขนส่งลำเลียงออกสู่ท้องตลาดให้น้อยลงค่ะ กรณีเลี้ยงเพื่อขายในช่วงฤดูฝน เมื่อลูกกบนะคะเลี้ยงครบ 4 เดือนแล้วนะคะ กบโตสามารถจับขายได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ซึ่งเป็นช่วงที่มีกบจากธรรมชาติออกสู่ท้องตลาดมากที่สุด ราคากบขนาด 4-5 ตัวต่อกิโลกรัม ก็จะได้ประมาณ 40-45 บาท หรือขึ้นอยู่กับกลไกในการตลาดในช่วงนั้นค่ะ กรณี เลี้ยงขาย ในฤดูแล้งที่กบขาดตลาด ก็จะขายกบได้ราคาที่ดีขึ้น ประมาณกิโลกรัมละ 60-80 บาท ก็จะทำให้ผู้เลี้ยงมีกำไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตลาดณช่วงนั้นด้วยนะคะ สรุปก็คือการเลี้ยงกบกี่เดือนได้ขาย เราเริ่มนับตั้งแต่ลูกอ๊อดฟักออกจากไข่ นับเวลามาเป็นประมาณ 3 เดือนครึ่งถึง 4 เดือน กบก็จะได้ขนาด 300-400 กรัมต่อตัว หรือประมาณ 4 ตัวต่อกิโลกรัม ก็จะเป็นขนาดที่ตลาดทั่วไปต้องการมากที่สุดนะคะ เกษตรกรท่านไหนนะคะที่สนใจที่จะเลี้ยงกบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อบริโภคหรือว่าเป็นอาชีพเสริม หรือเป็นอาชีพหลักนะคะ ควรศึกษาหาช่องทางนะคะ แล้วก็บริหารจัดการเวลา ให้เหมาะสมต่อความยากง่ายของพี่น้องเกษตรกรเองด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ หากพี่น้องเกษตรกรนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงกบที่ลูกอ๊อดฟาร์มกบลงไปในแต่ละวันในแต่ละคลิปนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ